สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้องข่าวศอบตกับฝนและทีมงานเป็นประจำค่ะ วันนี้วันจันทร์วันหยุดชดเชย ห้า ธันวามหาราชนะคะ วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่นำเสนอคุณผู้ชมผ่านรายการกันเยอะแยะมากมายเลยละค่ะ โดยเฉพาะในช่วงนี้คุณผู้ชมคะ ในช่วงกิจกรรมรณรงค์นะคะ แสดงถึงความจงรักภักดีนะคะ แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและที่สำคัญค่ะ ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ ก็ออกมานะคะ รณรงค์นะคะ ให้เราปั่นจักรยานค่ะ นั่นก็คือ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อนะคะ และในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ และก็แน่นอนนะคะ การแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านนั้น ไม่ได้ผ่านในเรื่องของการปั่นจักรยานเพียงอย่างเดียวสำหรับใครที่ไม่พร้อมที่จะออกมาปั่นจักรยาน Bike for Dad นะคะ เราสามารถทำความดีเพื่อถวายแด่พ่อหลวงก็ได้ค่ะเอาละค่ะ ในช่วงของห้องข่าวสบตในวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ข่าวแรกค่ะ ศิลปินชายแดนใต้นะคะ ร่วมกันจัดงานเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวามหาราชค่ะ ที่ศูนย์การค้าโคลิเซียมซินีเพล็กซ์ยะลานะคะ นายขวัญชาติวงศ์สุภรานันท์รองเลขาธิการสอบตค่ะ เป็นประธานเปิดงานจัดนิทรรศการสร้างศิลป์ถิ่นใต้เทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบแปด พรรษาครั้งที่ ห้า โดยมีการนำภาพเขียนภาพถ่ายงานศิลปะต่างๆของศิลปินชายแดนใต้จำนวนทั้งสิ้นกว่า เจ็ดสิบเจ็ด คน หนึ่งร้อย ผลงานค่ะ มาจัดแสดงเพื่อเทิดพระเกียรติ และแสดงถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบแปด พรรษารวมทั้งเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนประชาชนได้มีโอกาสชมผลงานที่เข้าร่วมกิจกรรมทางศิลปะ เพื่อเกิดความรักความสามัคคี เทิดทูนสถาบัน และยังเป็นการส่งเสริมอาชีพของคนทำงานด้านศิลปะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ได้รับความสนใจจากส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ด้านนายวินัยสุขวินค่ะ ประธานชมรมศิลปินชายแดนใต้เปิดเผยว่า ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม ชมรมศิลปินชายแดนใต้นะคะ ประกอบด้วยครูอาจารย์ศิลปินอิสระ นักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนทั่วไป โดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลาค่ะที่มีใจรักในด้านศิลปะ ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพ ภาพถ่าย และศิลปะแขนงต่างๆ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเราทุกคนสามารถแสดงออกได้พร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ ข่าวต่อไปคุณผู้ชมค่ะเราไปดูกิจกรรมนะคะการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะดนตรีให้กับบุคลากรของสถานศึกษาในพื้นที่ค่ะ ที่โรงแรมเซาเทิร์นวิวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะนายสุพนัสศิรันทวิเนติรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะดนตรีให้กับบุคลากรของสถานศึกษาในพื้นที่โดยมีเจ้าหน้าที่ของสวตที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ การอบรมในครั้งนี้นะคะเป็นการพัฒนาทักษะทางดนตรีให้กับบุคลากรของสถานศึกษาในพื้นที่โดยสำนักส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาสอบต.ได้จัดขึ้นตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้ขอความร่วมมือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยคัดเลือกบุคลากรจากโรงเรียนระดับประถมศึกษาและโรงเรียนขยายโอกาสในพื้นที่รับผิดชอบเข้าร่วมโครงการจังหวัดละห้าสิบคนแบ่งการอบรมเป็นสามรุ่นค่ะใช้เวลาอบรมรุ่นละสามวันนะคะและที่ผ่านมานะคะเรามีการดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านดนตรีสากลจากโรงเรียนแก้วเนียมดนตรีจังหวัดปัตตานีนะคะมาเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมด้วยค่ะ การอบรมในครั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะด้านดนตรีให้กับบุคลากรทางการศึกษาได้มีความรู้และทักษะด้านดนตรีที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลแล้วก็สามารถถ่ายทอดให้กับนักเรียนนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยค่ะ
ตั้งแต่คืนแรกที่เราได้พบกัน แล้ว ฝันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินขัดใจตัวเอง คมตาลงแล้ว คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ฉัน ไม่ให้สองเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เดียว ไม่คิดจะมีใคร แล้ว
ข่าวต่อไปนะคะเราจะไปดูเรื่องราวนะคะของชาวสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะตื้นตันใจหลังได้รับอาคารเรียนหลังใหม่ที่โรงเรียนตาดีกานูรุนฮูดาบ้านบาโละนะคะตามโครงการก่อสร้างศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์เฉลิมพระเกียรติหวังเป็นแหล่งบ่มเพาะลูกหลานในพื้นที่ให้มีความรู้ทางด้านจริยธรรมสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ที่โรงเรียนตาดีกานูรุนฮูดาบ้านบาเราะตำบลประเสยวอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะนายมนชัยรัตนเสถียรกรรมการและรักษาการผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ ไอแบงก์ ส่งมอบอาคารตาดีกานูรุนฮูดาบ้านบาเราะตามโครงการก่อสร้างศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์เฉลิมพระเกียรติให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะโดยมีนายพานุอุทัยรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมเป็นสักขีพยาน พร้อมกันนี้นะคะยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่นักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองให้การต้อนรับกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเพื่อก่อสร้างอาคารตาดิกานูรุนฮุดาบ้านบาเราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อชาวสายบุรีรวมเป็นถึงรวมไปถึงการรำลึกถึงคุณงามความดีค่ะของท่านวาเดงปูเตะนะคะที่ได้รับการขนานนามว่าพระสหายแห่งสายบุรีเพื่อให้เกิดการรับรู้ถึงการมีส่วนร่วมระหว่างธนาคารกับชุมชนมุสลิมนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะคะของน้องๆและก็พี่น้องชาวอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีกันด้วยค่ะพักตรงนี้กันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับห้องข่าวสอบต.กันต่อค่ะ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมต้อนรับปีใหม่จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมที่หนึ่งประกวดคลิปวิดีโอสั้นความยาวสองนาทีในหัวข้ออุ่นใจชายแดนใต้ชิงเงินรางวัลรวม หกหมื่น บาทสามารถใช้กล้องในโทรศัพท์มือถือหรือกล้องอื่นๆที่มีความละเอียดระดับ High Definition ไม่จำกัดรูปแบบและเทคนิคในการนำเสนอ กิจกรรมที่สองประกวดภาพถ่ายหัวข้อยิ้มรับปีใหม่ชายแดนใต้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชิงเงินรางวัลรวม หมื่น บาท โดยได้รับเกียรติจากคุณโนตอุดมแต้พานิชหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดใบสมัครและรายละเอียดต่างๆได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี แพค ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Prsbpac ดอท คอม ส่งผลงานพร้อมใบสมัครได้ด้วยตนเองหรือส่งทางไปรษณีย์มาที่สำนักสารสนเทศและประชาสัมพันธ์เลขที่ หกสิบ ถนนสุขยาง ตำบลสเตง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมศกนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า หรือสายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ สอบต.ของทุกคนจริงใจเพื่อบ้านเมือง
ดีใจเหลือเกินที่คุณครูหนูมาโรงเรียนได้ทุกวันค่ะ
ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันสันติสุขเกิดขึ้นแน่ครับ
วันนี้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ติดไฟสว่างมากๆใครจะทำอะไรไม่ดีก็ไม่กล้าเหมือนว่าสว่างเมืองสว่างใจ
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดี ขึ้นแล้ว
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กับการดำเนินงานที่สำคัญตามกรอบเจ็ดกลุ่มภารกิจตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาล กลุ่มภารกิจงานที่หนึ่งงานรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กลุ่มภารกิจงานที่สองงานอำนวยความเป็นธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ กลุ่มภารกิจงานที่สามงานสร้างความเข้าใจทั้งในและต่างประเทศและสิทธิมนุษยชน กลุ่มภารกิจงานที่สี่งานด้านการศึกษาศาสนาศิลปะวัฒนธรรม กลุ่มภารกิจงานที่ห้างานพัฒนาตามศักยภาพพื้นที่และคุณภาพชีวิตประชาชน กลุ่มภารกิจงานที่หกงานเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐและขับเคลื่อนนโยบาย กลุ่มภารกิจงานที่เจ็ดงานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ถือแผนพับ สิบ ผลงานเด่นจากสอบต.ในงานหนึ่งทศวรรษวันพบปะมุสลิมะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หกหนึ่งสามหก ห้าศูนย์เก้าสาม ห้าสามเก้าสอง ห้าสองสามแปด ห้าหนึ่งเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสาม สามหนึ่งแปดศูนย์ แปดศูนย์หกสอง เก้าหนึ่งหนึ่งแปด สองสองแปดเก้า สามารถติดต่อรับของที่ระลึกณกองกิจการฮัจญ์สอบต.หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เวลานี้คนร้ายก่อเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมได้ ชาวบ้านเราพร้อมแจ้งตำรวจทหารและกำนันผู้ใหญ่บ้าน
วันนี้ญาติพี่น้องอยู่ไกลๆกลับมาเยี่ยมเรามากขึ้นไม่กลัวแล้ว
เมื่อก่อนปิดบ้านและรีบเข้านอน แต่เดี๋ยวนี้ปิดดึกได้แล้ว กล้ามานั่งคุยกันหน้าบ้านเหมือนเดิม เพราะไม่กลัวอะไรแล้ว
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
เรากลับมาพบกับรายการห้องข่าวสบตนะคะ เราจะไปติดตามเรื่องของโครงการประชารัฐร่วมใจร่วมสร้างสันติสุขค่ะ ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะพลโทวิวัฒน์ประถมภาคแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในการประชุมมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการประชารัฐรวมใจสร้างอำเภอสันติสุขโดยมีนายสุพนัส สิรันทวิเนติรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะและพี่น้องประชาชนผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะคะได้เลือกอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเป็นอำเภอนำร่องในการขับเคลื่อนนโยบายก่อนที่จะขยายโครงการจนครบ สามสิบเจ็ด อำเภอในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาในการผนึกกำลังร่วมกันระหว่างประชาชนและภาครัฐร่วมกันสร้างครอบครัวคุณธรรมหรือครอบครัวฟาดิละในเงื่อนไข สาม ประการคือไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและสังคมมีจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ลดการก่อเหตุความรุนแรงยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและเสริมสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะนอกจากนี้ยังได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้นำสี่เสาหลักนำโดยนายเอกยังอภัยในอำเภอหนองจิกเพื่อทำสัญญาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการสร้างสันติสุขในพื้นที่ค่ะจากนั้นแม่ทัพภาคที่สี่ได้มอบสติกเกอร์ครอบครัวคุณธรรมและมอบถุงยางชีพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวที่ผ่านการคัดเลือกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการสร้างสันติสุขในพื้นที่และหลังจากนั้นค่ะมีการร่วมกันกล่าวปฏิญาณเพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการทำความดีปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพื่อนำความสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่อีกครั้งค่ะ ข่าวต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่กับรายการห้องข่าวสบตค่ะในช่วงสุดท้ายนะคะวันนี้เราไปดูเรื่องราวของการลงนาม เอ็ม โอ ยู สบตและบริษัทซัมมิตคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะนายภานุ อุทัยรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับนายวุฒิภูมิจุรานกูลกรรมการบริหารบริษัทซัมมิตคอร์ปอเรชั่นและพันธมิตรในการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีงานทำและมีรายได้ที่มั่นคงโดยมีนายสุพนัส สิรันทวิเนติรองเลขาธิการสอบต นายกสิดิษฐ์อาชวคุณสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายสุธาทวีทองผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้อำนวยการสำนักกองสบต นักเรียนที่เข้ารับการฝึกงานร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ โดยบริษัทซัมมิตคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นโรงงานอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนรถยนต์มีความยินดีที่จะรับเยาวชนที่มีคุณลักษณะตรงตามความต้องการที่ผ่านการเข้าฝึกงานนะคะแล้วก็ทำงานสบตได้มอบหมายให้กรรมการบริหารศูนย์เดินทางไปศึกษาดูงานในกลุ่มบริษัทซัมมิตจังหวัดระยองเพื่อศึกษารูปแบบการดำเนินงานตามความต้องการด้านแรงงานและการจ้างงานในอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดระยองค่ะเพื่อประสานและสร้างเครือข่ายในการจัดหาตำแหน่งงานและรับผู้สำเร็จการฝึกและสำเร็จการศึกษาด้านช่องทางนะคะและช่างที่ยังว่างงานให้เข้าทำงานค่ะนอกจากนี้นะคะ เรายังมีการจ้างงานแล้วก็นำ หลักสูตรในบริษัทสมิธนี่แหละค่ะมาทำเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมให้กับน้องๆในโรงเรียนพระดาบทนะคะโดยแบ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายสามกลุ่มค่ะนั่นก็คือผู้ผ่านการฝึกอาชีพจากศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดชายแดนภาคใต้สามศูนย์ยะลาจังหวัดปัตตานีนราธิวาสสงขลาขออภัยค่ะมีทั้งหมดสามศูนย์นะคะนั่นก็คือยะลาปัตตานีและนราธิวาสสาขาช่างทั้งหมดสามสาขาก็คือช่างไฟฟ้าช่างก่อสร้างและช่างซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้สุดท้ายค่ะเป็นผู้ว่างงานที่มีวุฒิการศึกษาสายอาชีวะสาขาช่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีการแจ้งขอให้สบตช่วยเหลือหางานทำให้ผ่านสายด่วนหนึ่งแปดแปดศูนย์ค่ะซึ่งกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวนะคะสบตได้สอบถามตามความต้องการความสมัครใจในการเข้าทำงานกับกลุ่มบริษัทสมิธคอร์ปอเรชั่นแล้วจำนวนสามสิบคนแล้วก็จะดำเนินการให้น้องๆได้มีงานทำต่อไปค่ะนั่นก็คือเรื่องราวนะคะของห้องข่าวสอบตในวันนี้นะคะวันนี้ค่ะเราชาวห้องข่าวสอบตนะคะขอร่วมเทิดพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของเรานะคะในการทำกิจกรรมความดีนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้ไม่มีความเดือดร้อนต่อตนเองและมีความเดือดร้อนต่อสังคมนะคะเรียกว่าเป็นการทำความดีเพื่อพ่อหลวงค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะจะเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าฝนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมต้อนรับปีใหม่จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมที่หนึ่งประกวดคลิปวิดีโอสั้นความยาวสองนาทีในหัวข้ออุ่นใจชายแดนใต้ชิงเงินรางวัลรวม หกหมื่น บาทสามารถใช้กล้องในโทรศัพท์มือถือหรือกล้องอื่นๆที่มีความละเอียดระดับ High Definition ไม่จำกัดรูปแบบและเทคนิคในการนำเสนอ กิจกรรมที่สองประกวดภาพถ่ายหัวข้อยิ้มรับปีใหม่ชายแดนใต้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชิงเงินรางวัลรวม หมื่น บาท โดยได้รับเกียรติจากคุณโนตอุดมแต้พานิชหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดใบสมัครและรายละเอียดต่างๆได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี แพ็ค ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Prsbpac ดอท คอม ส่งผลงานพร้อมใบสมัครได้ด้วยตนเองหรือส่งทางไปรษณีย์มาที่สำนักสารสนเทศและประชาสัมพันธ์เลขที่ หกสิบ ถนนสุขยาง ตำบลสเตง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมศกนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า หรือสายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ สอบต.ของทุกคนจริงใจเพื่อบ้านเมือง